สวัสดีครับพบกับครูออมอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะทำคอนเทนต์ที่ค่อนข้างกาวมากๆนะครับ เห็นรูปข้างหลังครูออมไหมไอชูโทโร่อะน่ารักมากเลย
Chutoro นี่จูโทโร่
อะไร มีอะไรก็พูดมา
ดังนี้ก็เลยว่าจะทำตัว Clipstudio นะครับเราจะเอาหน้าเราเนี่ยไปใส่ลงไปนะครับ จริงๆทำได้ทั้ง Photoshop ทั้ง Clipstudio แล้วแหละแต่เราจะใช้ Clipstudio นี่แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงนะครับวันนั้นเราก็เอากล้องมาถ่ายนะตัวเองนะทำหน้าแบบชูโทโร่ตัวข้างหลังนะถ่ายถ่ายให้มันเห็นหน้าชัดๆนะครูออมก็ถ่ายมาแล้วเดี๋ยวครูออมจะเอาไอ้รูปที่ถ่ายเนี่ย import ภาพลงไปในตัว Clipstudio นะครับแล้วเราก็ไป search หาชูโทโร่ไปโหลดนะเรามาดูสาระกันเล็กน้อยกันเล็กน้อยมากๆเลยนะชูโทโร่คืออะไรนะครับชูโทโร่ก็คือส่วนหนึ่งของปลาโทโร่ปลาโทโร่คือปลาทูน่านั่นแหละมันจะเป็นส่วนนี้ชูโทโร่เป็นส่วนนี้นะครับท้องท้องเนี่ยแต่ยังไม่ใช่โอโทโร่นะโอโทโร่เนี่ยคือตรงนี้เลยนี่โอโทโร่คือชูโทโร่อ่ะมันเป็นผักที่คนนิยมกินนะครับเพราะหนึ่งมันไม่ได้แพงที่สุดนะแพงที่สุดโอโทโร่มันจะมีน้ำมันแทรกเยอะอร่อยกินแล้วอร่อยมากคุณชอบกินมากเลยชูโทโร่มันจะแบบมันน้อยกว่านะดังนั้นข้อดีของชูโทโร่เวลาเรากินเนี่ยคือมันจะกินได้นานกว่าอย่างครูออมเต็มที่นะเป็นซาชิมิที่มาเนี่ยกินไปประมาณสิบชิ้นน่ะเริ่มเอียนแล้วก็เป็นส่วนที่มีไขมันดีเยอะนะแนะนำเลยแต่ว่าแพง <laughs> แล้วก็ไป search ชูโทโร่นะจะเป็นใน Pinterest ก็ได้ได้หลายแบบจะเป็นตัวซูชิเลยหรือจะเป็นแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเนื้อก็ได้นะใครเจอรูปไหนก็ใช้รูปนั้นนะโอเคก่อนอื่นแล้วก็เปิด Clipstudio ขึ้นมานะครับแล้วก็ Open รูปมาเลยนะครับ Open รูปออกมาเอามาสักสามแบบแล้วกันเอาหน้าครูออกมาด้วยสามารถ Open มาได้หมดเลยอย่างนี้นะครับกด Ctrl A ก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือก Open อีกก็ได้นะนะครับออกมาให้หมดมันก็จะเรียงหน้าแบบนี้อันนี้ไม่ work หรอกอันนี้ไม่เอาเอานี้อันนี้พอใช้ได้นะอ่ะหน้าเอียงก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราเจอหน้าเอียงให้เรา rotate มันไปที่ edit นะครับแล้วก็ไปที่ rotate ตรงนี้มันจะมีอันนี้ rotate ตามเข็มนาฬิกานะกับ rotate ทวนเข็มน่าจะทวนเข็มนะครับอ่าทวนเข็มเวลาใช้นะเราจะใช้แค่บางส่วนนะครับใช้แค่ตาสองข้างจมูกไม่ต้องเอาเครื่องมือที่ใช้จะเป็นตัวนี้เราก็จะบวกไปด้วยนะปากเพิ่มนะใครที่อยากใช้ iPad เรารู้สึกเอ้ยครูทำไมกดปากเพิ่มแล้วมันหายเห็นป่ะข้างบนมันหายให้เรากดตรงนี้ตรง property มันนะครับ selection เนี่ยให้มันเขียนบวกตรงนี้นะครับถ้าใครหาไอ้ tool property ไม่เจอนะไปที่ Windows นะครับ Windows แล้วก็หาเนี่ย tool property ใครหาไม่เจอกดตรงนี้นะครับแล้วก็บวกนะมันก็จะบวกให้เราเลยนะครับอย่างนี้เรา copy ไป copy ด้วยการกด edit copy ถ้าใช้คอมก็ Ctrl C ถ้าใช้ Mac ก็ Command C แล้วก็กด edit นะครับแล้วก็ paste ปุ๊บมันจะออกมาอยู่นี้นะครับเราก็กดไอ้ตัวนี้นะครับตัวตัวนี้นะครับแล้วก็ย่อภาพมา เอามาแค่ตากับปากนะครับเอาให้มันขนาดใหญ่พอๆตรงนี้แหละแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละตัวเดิม lasso ตัวเดิมขยับปากนะครับ ขยับปากแล้วกดใช้ move to ตรงนี้ move to อยู่นี่ rotate ไหมก็จะ rotate ก็กดตรงนี้นะครับจริงๆกดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องกด move to ก็ได้ใช้เคลื่อนได้เหมือนกันแล้วก็ทำการ deselect ไปนะครับ deselect ไปปุ๊บในหน้าแล้วเราจะเอียง adjust หน้าอะไรก็แล้วแต่เรานะมันจะมีคำสั่งในการแบบ distort ด้วยนะเงี้ย distort อะไรเงี้ยอ่าพอเสร็จแล้วได้หน้ามาแล้วเนี่ยเราจะเกลี่ยพวกนี้ออกยังไงนะให้เราเปลี่ยนนะครับตัว normal เนี่ยนะครับจาก layer นี้นะ layer นี้ให้เป็น brightness นี่ brightness ตัวนี้นะปุ๊บจะได้แล้วทีนี้มันจะมีขอบขอบอยู่ใช่ไหมนะเราก็ใช้ยางลบใช้ยางลบนะหัว soft นะครับเนี่ยลบออกเนี่ยลบให้มันเหลือแค่นี้ให้มันเหลือแค่ตาลบให้เยอะที่สุดแล้วกันนะหรือว่าลบให้มันแบบพอดูโอเคอ่ะเป็นไงกดตีนไหม <laughs> อันอื่นก็ลองดูเอาหน้านี้คราวนี้ครับทำแบบเร็วๆนะเอาอย่างนี้จมูกแล้วกันอ่า copy ไปตรงนี้บ้างแล้วกันเอาหน้ามาติดๆกันก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนเป็น brightness แหมเห็นไหมแล้วก็ใช้ยางลบหัวฟุ้งนะฮะลบขอบๆนะครับใครทำเล่นก็ทำไปนะจริงๆมีอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้ brightness มันจะแบบทำให้สีมันกลืนกันง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นของวิดีโอเขาอะเขาเขาจะใช้พวก color key ดูสีออกเลยพวกเนี้ยนะแล้วแต่เทคนิคของเขาแล้วกันเฮ้ยก็ตลกเลยอะ <laughs> โคตรหาเออหามาหามาเอาโอเคสำหรับคอนเทนต์นี้ก็มามีเพียงเท่านี้นะเอาไปลองเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดอยากจะตามคอนเทนต์ของครูออมหลายๆคอนเทนต์นะคอนเทนต์อื่นๆได้ก็สามารถติดต่อได้ในเพจครูออมนะครับอ่าอยู่ใน description แล้วข้อมูลนะครับแล้วก็ติดตามได้ใน YouTube อันนี้ด้วยนะครับระบบสมาชิกเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีการทำคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะครับก็ตามมาแล้วกันไม่ใช่โฆษณานะอันนี้พูดถึงอนาคตเฉยๆโอเคงั้นเท่านี้นะครับเจอกันคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ